ใช่ได้
คุณแม่เอามาได้เบิ่งสุด
ผู้ชายมาแต่ใส่บุ
เน่าสู
คุณแม่เอามาล่าสุดใส่ดำหน้ามันจ้อย
ได้จังบ่จำจำแม่บ่ได้บ่โอ้ย
คุณแม่
ยกหน้าค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะฉันให้ฟรี
กระดาษ
อิหยังวะ
ขอบคุณค่ะ
สู
สวยกินแล้วรวยกิน
พูนสู
หนี
สูแลนมากราบแม่สูอยู่พี่อยู่ให้หน้าให้พี่เร็วๆเร็วๆกราบคุณแม่ลงเดี๋ยวนี้เอาลูกสาวกะอืม
เลี้ยงจอย กาแฟกินแล้วคนหีหีเป็นหนอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
หีเป็นขี้กาก
เอา
ก็จะหายก็สวัสดีจ้า
เป็นตาสร้างมาสู่โปรโมทของก็ได้
คิดจักมากปะ
ฮะ
จำคุณแม่ก็ได้แหม
ลูกสาวนะจำคุณแม่บ่ได้มึงดู
เป็นหยังมันเถ่าบอกนั่นน่ะ
ใส่สุดมาจือเสือบัดนี้เออคุณแม่มันมาจือ
มันแล้วจะไปต่อค่ะ
สมต้องเศร้าเจ้าค่ะ กินแล้วสวยกินแล้วรวย กินแล้วคันกีนะคะ อันนี้ของมาจากเกาหลีนะเจ้าค่ะ
เออขอบพระคุณหลายๆเออบ่าวบอย
คุณณรงค์นะเจ้าค่ะ ส่งถึงบ่าวบอยนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมอ๋อรับไว้นะอีหนู
มาลาไป
อืมตัวแทน
แม่มารับพุทธข่างไหม
อ๋อ รับมงสู่
รับมอง
อ๋อ
อ่ารับมงสิบแปดมงกุฎรับไป
ค่ะ
อืม
เมื่อคืนได้จากไหมคะ
โอ้
สองค่ะ
อืมคือได้หน่อยเถอะ
อ้าว
มันเลยไปต่อยมันเลยปะไปมาแรง
แม่บ่ไปบ่
ไปใส่
ทางเต้
มองก่อนนะ
เลยดีแม่
ไม่เด้
โอ๊ย มันบ่ได้กลับไดมันอยู่ต่อ
สองวันค่ะ
แม่นบ่ โอ้ยคนน่ะพูดพูดตกไปแต่พุ่นหกโมง
กันนั่นแหละคน
บ่มื้อนี้คนอาจจะบ่หลายมื้อนี้นะ
เมื่อคืนนี่นะ
คนร้าย
โอ้ย
คนไปคนมาคนเอเล่
น้อง
อึดอัด
นะ
เออ
ผู้ชายก็จะบ่จัก
อึดอัดหลายเกิน
ออกจากหันพวกห้านกับพาไปอันกักแซ่กันอีกว่าที่เนี่ย
จับ
ฮะสวัสดีครับ
โอ้ยไปแซ่กันก็บ่บอกลูก
เออจะไปแล้วเมื่อคืนน่ะเออให้เขาเปิดอยู่เมื่อคืนนี่เออ
นั่นก็มีอันอันดีเจกัน
เออดีเจนั่น
เออตอนสุภาพกายไปกินเฟอร์ดิ
เขาเปิดเมื่อคืนนี่
โดยได้ยิน
เสียงถึมถึมอยู่
นั่นแหละเออเสียงทึมทึมทึม
หากได้ฝนกับพ่อฝน โพดโพ
ตอนออกมานะพ้นแห้ง
ว้าย
เราจังว่าไปถือผู้ชายมาเด้งใส่แม่เอ้ยเอาค่ารถเลยแหม
แห้ง
อืม
ท่านี่แหละ ฮะท่าหามแม่เอ้ยผู้ชายสองลุมหนึ่งอ้ายหนูจังว่าสไตล์สิหยังดีนะ
ตู้เทสลอ
มาเบิ่งดูโซมนะ
สมเก้า
ขอบพระคุณ เจ๊
อีจ้า
โอ้ยยังบ่ได้แนะนำอยู่กินแนวใดอันนี้นะ กินแนวใด
อันกินเช้าเที่ยงแรงก็ได้หรือกินมื้อละซองก็ได้กินสามเวลาก็ได้นะ
ส่งบ่
แกะออกมาและกินเลยบ่หรือเออบ่นึกว่า
ซงน้ำร้อน มันที่เป็นซองอยู่ซงน้ำร้อนอันนี้แกะซิมแล้ว
เอาแกะมึงดูฮะส่งน้ำห่อน น้ำต้มกินเนาะ
อืมกินได้ไปก็กินได้ โอ๊ยแต่ลืมบอกคนท้องเขาห้ามกินนะคะ
อืม
อืม พวกกระเทยหัวโปกห้ามกินกินเลยหีฟู
สร้างม่านพวกนี้นะ
ว่าไปจะค่ะกินได้ทุกวัยยกเว้นคนท้อง อืม คนท้องก็เจ้าจะบ่ให้กิน
อืม
โสมตั้งเศร้ามันจะเป็นซองทรงแบบนี้นะคะ
แม่ กินแล้วมันผู้ชายกินอิหยังแม่เอ่ยเอา
นี่นะคะ หอมหอมเลย
กินให้มาผู้ชายค่ะ
อื มเช้าเที่ยงแลงบ่
แม่
ทั้งหมดมีกี่ซองคะเนี่ย
กิน มันมันเป็นซาโสมอะ
ทั้งหมดมีกี่ซองคะเนี่ย
หลายซองเติบอยู่ใด
ร้อยซองจ้ะค่ะ
พู้นน่ะร้อยซอง กินลงไปกินตาเหลือกตาโสน
ร้อยซอง
ตาเบื่อก็ให้มันรู้ไป
ประโยชน์จากกิน สิเป็นหยังนี่
ฮีสิฟูค่ะว่าซั่น
ขี้ฟู
กีฟูค่ะ
สูห้ามกินสูน่ะ
กี่ฟูอะ
แล่นไม้เก่งบ่อีแม่ แล่นไม้เก่งอยู่บ่
ไม่เบรก ดำจะให้เลยอันนี้ใช้นี่
ยังลกกา
โอ้ย ลกถ่าฝนซื่อๆได้นี่นะ
แม่นบ่
อ้าวฝนแห้งบ่หม้องใดนี่นะบ่
ฮะ
ฝนแห้งอยู่มันมืดไปน่ะ
ป๊า ดผลนี่เขตมาฮอดบ้านนี่ผัดสมแฮงแท้
อ้าวมันบ่แห้งไปทางนั้นที่หม้องใดน่ะ
อืม
อ้าว
เดี๋ยวมาแต่เวินคุณบ่
บ่มีมันคุณน่ะบ่ได้มีเงียบอิมซิมอยู่
อืม
ถ้าได้หึงฮอดบ้าน
โอ๊ยสำพอ
มันก็มาฮอด
ก็ได้ว่ามาแต่เรือน
บ่
นี่มันมืดมาหม้องใดนี่นะมืดมืดแล้วก็ฝนตกแรงแรงแล้วทางนี้ก็มานี่หักน้อยเดียวแล้วก็เงียบไปเลย
มาฮอดนี่ก็เงียบไปเลยบ่
นี่ส่ำนี้ ส่ำนี้แหละส่ำที่เห็นน่ะ
มันดับ
จะเบิ่ง
เป็นนำ
ลูกขาผลเฮ้อมันจะไม่ได้ซักหลุงบ่คะ
จะเบิ่งดูเขาปืดกบได้นี่
ฮะ
หญ้าก็พอหญ้า
ยามคิดตอนยามเกี่ยวเนาะผู้บ่าวน้อยมาใส่ซุปปล่อยปล่อยอยู่
น่า
อ้าว เบิ่งดูนะสูสูเบิ่ง
ลานไผ มาแต่สาย
สูเบิ่งโลดสายตาแม่สูน่ะ
แม่เมื่อคืนนี่ติดรถลูกมา
เนี่ยเฮละขั้นกี่ได้ลูก
แม่เอ้ยเลือกเอาโลดสองคนน่ะเลือกเอาโลด
บ่ได้ บ่ได้ว่าแต่แม่แต่ลูกเนาะสู <laughs> มันละนำกัน
ได้เลือกหยาอะไรเนี่ยหยาอันหัวแดงนะบอก
แม่นเจ้
มาแต่บ้านเวินคูนพู้นบ่เดี๋ยวนี้นะ
เกี่ยวเขาเลย ปี๊ดหยากับเขามันคือกันเบิดเลยนี่นะ
เพิ่นมาแต่เวินคูนพู้นใดนี่นะก็ได้ว่าอยู่บ้านซั้นดอก
มาไปเอาของนั่นแล้วอืม
ไปกับแพ้เจ๊
ก็ว่าสิ ก็ว่าสิถามว่า อั่น
เจซี่จะอยู่หั่นน่ะ
นี่มันน่าจะ
โอ้ยเจ๊เจ๊กันเนาะ
ก็ว่า ก็ว่าสิถามว่าอั่น
ลงมาหาลูกๆก็บ่เนาะ
ฝนแรงบ่หม้องใดน่ะ
อืม
เพราะว่ายังบ่ทันมาบ้านซะ
มีบางบาง
โอ๊ยฝนสิบ่ตกห่ำหัวบ่ซุมื้อแลงหึ
ไปบ้าน
ตามลูกอืม
ถามคุณแม่ด้วยน้อย
คุณแม่พามา
ปี๊ดมีแต่หยาไม่ใช่ได้จะ
ไปบ่มาแรง
ตกลงคุณแม่จะไปไหมมื้อแลงบ่แม่
มัดแบบนี้จะมาได้เท่าไรได้ลกตั้งแต่พุ่นแล้วผม
มื้อแลงสิไปบ่สิตีนั่น
เจอกันนะไปโรงแรมนี้
โอ้ยเขาชวนไปอันนั่งถือ
งานหยังนะ
งานตี้
อืม
แต่ว่าไปแล้วบริตี้นะซื้อน้ำเขาดอกมันกินบ่ได้ ที่ไปไทยแล้วมันกินบ่ได้มันที่หา
สิไปกรุงเทพบ่หรือว่าไปต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้นะ
ไปแถวอันสุขุมวิทนะ
กรุงเทพ
ไปเล่นแถวสุขุมวิทแล้วก็
พี่น้อง
อาจจะไป
ผู้ชายทั้งหลายอยู่แถวทองหล่อน่ะจัดการเจ๊กากีหน่อยเด้อ จัดการนางแหน่ นางคัน อยู่แถวบ้านมันบ่ได้อยู่ได้กิน
ช่วยแม่ข้อยหน่อยเด้อ
แมนอยู่บ้านไม่ได้อยู่ในกินก็จะไปหากินของกรุงนะคะ
อืมใจสัก อืม
แต่รู้แล้วกินนะคะ
อืม
เอา
ว่ามันจะอร่อยเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ
จ้อย
ฮะ
เจ๊แนทอันฝากให้มึงถามแม่มึงว่า ตอนไปขายกีอยู่อันเมืองนอกนั่นแล่นปบตำรวจเป็นแนวใด
บริการ ค่ะ โดนเชิงอยู่กับแลนนี้นะคะ
ถามแต่แม่จ้อย
เออ
ถามแม่มึง ตอนไปขายกีอยู่เมืองนอกนั่น
ไปได้คุณแม่ไปหาอยู่เมืองนอกนะ
แล่นปบตำรวจเป็นแนวใด
นะฮะผู้ว่าตำรวจเป็นอะไร
โอ๊ย <laughs> อีเอื้อยถาม
ท้าอยู่แล้วแล้วเป็น
คุณแม่
อืม
ไปขายกี่อยู่เมืองนอกน่ะมีตำรวจน่ะยังไงคะเล่าให้ลูกฟังหน่อยสิ
อืม
ก็หนีตายค่ะ
อืม
ก็สนุกไปด้วยค่ะ เพราะหนีกระเทยสี่ห้าผี
นี่
ผีสี่ห้าสิบสิบสาวก็ลูมไปพร้อมกันจ้ะ
อันฆ่ากันอยู่เบาะแล่นนี้นี่
น่าโดนเชิญอยู่กับแล่นนี้ค่ะ หอบเสื้อในหอบกางเกงในค่ะ
เขาบุกห้องเลยบ่
โอ้ยบุ๊กค่ะ
โพดโพ
โปลิสค่ะ คือบุ๊กค่ะแรกๆอะพวกอันเขาเขาย่างเขาก็จะมาเคาะเนาะเขาก็จะมาเตือนถ้าถ้าตำรวจมาแล้วเขาก็จะมาเตือนเขาก็จะมาเคาะประตูปึ้ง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 เขาบอกแม่นมาเคาะยืนปึ้งปึ้งเลยนะครับเคาะไปเดี๋ยวปึ้งปึ้งปึ้งมันไล่ห้องเลย
ส่งสัญญาณแต่ว่าส่ง ส่งสัญญาณแต่ว่าส่งสัญญาณแบบว่า อันหยังเกาะกะทันหัน
แม่นแบบกระทันหันหรือบางเทื่อเขาก็สิตอดมาทางโทรศัพท์
โอ้ย แต่เพิ่นเมาด้าวอยู่ก็เลยบ่ได้รู้เมื่อ
จ้ะเขาก็รวบไปหมดอะค่ะจ๊อบตายค่ะ บัญชีดำนะคะ บัญชีแดงบัญชีดำ
จ้อยลองถามแม่กากีดูซิ
อ้ายมาลองถามประวัติเน่าๆฉัน
ตอน <laughs> เจแนทฝากให้ถาม <laughs> ลองถามดูซิว่าตอนไป <laughs> ตอนไปขาย ขายกีที่ ที่ต่างแดนน่ะเป็นยังไงบ้าง เวลาโดนอั่นเอ่อตำรวจไล่น่ะว่าซั่น
ยังอยากไปอยู่นะคะ มันสนุกดีค่ะ วันละสามสิบสี่สิบวันละซาวสามสิบ
จ้อยอีเอื้อย
อืม
อ๋อ
อะสู้ก็คือบ่ทาบทามคุณแม่ไว้แน่
คุณแม่คะพาลูกไปด้วยนะคะครั้งหน้าเอา
อืม ไปทำพาสให้มันเรียบร้อย
โอ้ยไปมันหอดไทยก่อนเถอะสูนั่น
เออ
อืม
เออ
สูไปทำพาสซะก่อน
ตอนนี้อยู่หนูยังทำพาสไม่ได้ เพราะว่า
เพราะว่า
กันหอสิบแปดบ่คะ
เมืองหนูมันยังไม่ขึ้นกับเมืองสองคอนสมบูรณ์
อีหยังก็
สามหมู่บ้าน เอ้ยสองหมู่บ้านเขานั้นยังอันเฮ็ดบ่ได้
เอา
ยังขึ้นกับเมืองสองคอนไม่สมบูรณ์
อ้าว เพราะว่ายังบ่ได้ขึ้นกับสองคอนเต็มโตเดะ
เอา
ชื่อในสำมะโนครัวนี่ยังเป็นไชภูทองอยู่
อืม
ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเพราะว่าตาตาเมืองสองคอนเนี่ยเขายังบ่ทันให้
อืม
ลกนะสู
ลูกสาวจ้อยผู้มักนี่พอแรงเนาะ <laughs> ก็แม่นได้ไป
คือทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ทำพาสปอร์ตก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ ได้แต่แนม
เอาแต่เนี่ยเอาแต่หยัง
เอาเอาแต่หญ้าว่าซั้นเบิ่งดู
เอาตะกะบ่
ลูกกะให้เอาแต่หญ้า
ให้คุณแม่พาไปขายกี่จั่งว่าสิได้ขายดีบ่จักเนาะพี่น้อง
ไปขายแถวกรุงเทพนี่แหละซุน่ะพอ
ไปยืนแถวนั่นเลยต้นขนุนนะคะ
ต้องไปไกล
หนูไม่รู้จักนะคะ หนูรู้จักแต่แต่อันบ่อนหนูไป
มีโอกาสก็พาอั่น เจ้ เจ้าน่ะเฒ่าแล้วขายบ่ออก เจ้าก็ให้ลูกสาว <laughs> เจ้าก็เป็นคนรับแขก
เอาลูกสาวไปขายบ่
แม่น อืม เจ้าเป็นคนหางานให้เขา
รับไปรับมาเพราะว่านี้ป้าลูกสาวลูกสาวออกมาหาบ่เห็นเอ้าอีแม่ไปไสประมาณเนาะ
<laughs> แม่ซุน่ะมีประสบการณ์ก็ให้แม่ซุน่ะหาแขกให้
แน่นอน
เออ ก็เป็นคนรับเงิน อืม ซุน่ะม่วนอย่างเดียว
อ้าว
เออ
จั่งซั้นล่ะติ
พัทยาโลด จ่อย
ฮะ
พัทยาอยู่
อีจ้อยมึงผู้มักสินั่น
อืม
มักค่ะ
เออ นั่นแหละ
บอกให้คุณแม่ฟังดูค่ะ
เมื่อคุณแม่ฟังดู
เป็นอะไร
มักสีแฮงบ่
เมื่อคืนเด็กไม่เอาไปกินหมองไรคะคือไปจับซื่อ
เมื่อคืนนี่บ่ได้มาอีแม่เอ๋ย
อ่ามันคือซ้อมไม้นะคะ
ซองมาแต่บ่ได้กิน
จับเขาซื่อ
ก็ได้กินสิ
มันขึ้นก่อนบอ
พอได้ตอดบ่
อ้าวคนละหลายหลายเลยแล้วนี่
เมื่อคืนนี่บ่ได้
จอย
หลายก็หลายจนว่าจนสิติงบ่ได้
มาอีแม่
มึงเราคุณแม่ฟังนะแม่มาเห่ามาฮอนทุนน่ะ
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
อืม
นัดผู้ชายคุณแม่อะไร
อืม
ในโรงเรียนว่ามา
อืม อืม
ไปว่ามาหาศาสนาสนาประตูโรงเรียนน่ะมันมันจะสี
ที่มาของคำว่าสีจนหมาเห่าหมาหอน
โพดโพว้ายแต่ว่า
มื้อนั้นน่ะก็หมาเห่าเด้คุณอาว
ต่อมือมาเฮาปลาทั้งขั้นทั้งมวลได้
มาหาวผี
เออฟังดูคุณแม่
อืม
บ่
หมาเห่าผี
บ่พาสปอร์ตเจ้าน่ะได้เด้อเจ้
ค่ะ
ได้แล้ว
เฮ็ดเท่าไรเจ็บพัดนะ
สามพันห้า
อืมบัตรประชาชนนำบ่
บ่มีแต่อันนี้แหละ
อืม
ปลา
นางมีเฮ็ดบัตรประชาชนแล้วแต่เหิง
แม่นเฮ็ดแล้ว
หนูต้องเปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง หนูจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ชีวิตของนางน่ะอลีลอเดะ โชกโชน เข้าไปบ่อยู่บ้านอยู่เรือน จนตกหล่นจนบ่มีชื่อในสำมะโนครัว <laughs> จนบ่มีชื่อในสำเนาทะเบียนบ้านพี่น้องเอ๋ย มีนางผู้เดียว ตกหล่นได้จั่งใด จะมาแล่นทำพาสใหม่ หูลาตาตี่
อ้าหญ้ากับเขาวมันคนละครึ่งเลย
บ่มันหยาละลายกว่าอีก
นะอืมอย่าลาย
คุณแม่จะไปวันไหนคะ
ไปวันที่ห้าจ้ะ
ไปโดนอยู่เจ๊
สอง
น่าจะไปอาทิตย์หนึ่ง
สาม สี่ โอ้ วันอังคาร
เจ๊
หึ
อัน
โอ๊ย
ที่ส่งมาฝาก
สิไปอิหยังก็แค่อาทิตย์เดียวเบาะ
ส่งค้าจำนะ
ไปซาวแปดมื้อ
แถวแถวอัน
โอ้ยไปเถอะมันสีเงินบ่คะ
เบิดพาสจั่งมา
ขอเอวลอยด้วยนะคะคุณแม่
ไปยื่นขายใช่นะบ่เงินเบิด
พี่น้องผู้ชายกรุงเทพทั้งหลายช่วยซื้อเจ๊กากีแหน่เด้อ นางสิอยู่ซาวแปดวัน อืม
เบิดเงินกินแล้วก็ไปยืนขายแท่น่ะค่ะ
แม่น เบิดเงินกินก็นางก็สิขายแถวนั้นแหละ อืม บ่กล้ากินก็หลับตากินไปซะ นางบ่มีเงิน <laughs> หลับตากิน
ดำเอ้ยจะเป็นมึงเหรอนี่ลูกคำแหล่
โอ๊ย หน้านางเสียโสมตอนนางอันนั้นพารถลงนี่แหละพี่น้อง จริงจริงนางก็สวยหน้าตานางคืออุษามณีนี่บ่เห็นบ่ รูปเก่านางน่ะ
ไอ้โคกอะไรเถื่อเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนโฉมแล้วค่ะ
ตายหลายเทื่อฮ้วยเนาะ มันก็หน้าผีละคน
แปดสิบแล้วมันยังเจ็ดสิบเก้า
หน้าพะหน้าไปถูกับอั่น
หาพี่ก็ใจดีพ่อนะเต้
บักหินแห่พี่น้องเอ้ย
ร้อย
อืม
ให้คุณแม่ซื้อกางเกงขาสั้นชัดชัดจะมาฝาก
คุณแม่ซื้อไอเอลลอยมาฝากหนูด้วยนะคะ
เอเท่าไหร่คะคุณลูก
เอวสามสิบสามสิบเอ็ดจ้า
ของ ของลูกของลูกคนโตเนี่ยเศร้าแปดด้วยแม่
หาแนวอั่นเกะ อั่น แต๊บกีน่ะนะให้พวกมันน่ะ
เนาะ
นั่นอีนั่นให้ก็กีตูนกีนูน
นี่ใหญ่เด้
<laughs> แล้วมึงใส่เข้าไปโลย กีสวดโจโก้อยู่
นี่บ่เคยผ่านค่อยนั่นนะ
ก็กี่มันสิพูดนะนะคุณอามันจ่อยแฮง
เออ
ค่ะ
มันเลยไปโฮมอยู่กี
มันก็เลยไป
โอ๊ย
แล้วก็บอกคุณแม่แม่คุณไส้เห็นยังเมื่อคืนนะเทพ
ค่ะ อ๋อ คุณแม่ผู้ชายเด้งหนูเมื่อคืนนี้
อืม
เด้งเด้งตอนฝน
ตอนออกมาจากตี้เด้งกลางสายฝนเลยค่ะคุณแม่ขา
อืม
ปัสสาวะค่ะสนาวค่ะ
ยกขึ้นรถอีกผู้ชายก็ได้
ยกขึ้นรถเลยอะ ผู้ชายสองคนหามหนูอีกนะ หามปีกหนูอีกอะ
โอ๊ยไปได้แล้วเจ๊ เจซีเลาท่านะ
เก่งงามเลย
หามปีกหนูเลยกับผู้หนึ่งกับเด้ง
บักดำ
ไปไป
ดำมึงจะตายเลยดำ
ข้างหน้าหนูกับคุณแม่ขา
แล้วก็ยังบ่เข็ดบ่หลาบบ่ได้ไปไหม
แน่นอนค่ะ
อ่า
โอ๊ย ก็ไปยืนอยู่อยากนั่ง เขาเราบ่ได้นั่งเมื่อคืนนี่สิว่าแนวใดซะ
ยืนหนึ่งหลอยขา
เนาะ
คนก็คนโพดคนโพ
อ๋อ
ปานบ่เคยพ้อดีเจนี่ แล้วเบิ่งเขามาตลอดอยู่ก็ดาย
ดีเจหล่อมากจ้า
โอ้ย
บ่ได้เห็นหน้าหยังซ้ำ
อุ้ยล่อหล่อได้เจนะ
ว่าแม่นผี งามแต่ผู้หญิงน่ะแล้ว
เออง่ายแต่มันยิ่งกับ
อืม บ่เห็น
ไปก่อนไปก่อนเจ้าค่ะมาสิข้ามนางสีนะคะ ไปก่อนนะเจ้าค่ะพี่น้อง
ไปไป
ขอบคุณคุณแม่มาก ๆ นะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบใจหลายหลาย เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ลองเบิ่งแหล้วรสชาติมันเป็นแนวใดเกาะ
อันคือสมุนไพรแหละหอ
นางเอาโสมมาฝาก
ไปให้กินมันสิบ่เด้งสิบ่แซ่บ
ขอบคุณคุณพี่ทางเกาหลีเด้อครับเด้อที่ฝากมาให้ครับ
กูเห็ด
ขอบพระคุณหลายๆ
ตายกู
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
นั่งมากเลย
อายุมั่นขวัญยืนครับ รวมทั้งเบิดคุผู้คุคนนั่นล่ะ
มาและขึ้นไปแต่เงิน
ที่ติดตามเนาะ
ลงมา
ปกซองนะ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อืมแต่เงินให้มันจ้างมันบ่มีเงินเนาะ
พอเพลงต่อเยื่อย
ลำหน้านะ
เออสิไปแต่ใครสิหายเจ้าเจ้าบ่ซื้อเขา
ไผดำนา
โอ้ย FC สบายดีพี่น้อง FC ผาเงินมาจ้างดำหน้าให้พ่อใหญ่พาย
อืม อือ ๆ ๆ
ก็เลยจัดการฮะก็เลยฮะก็มาเนี่ยหาคนงานโลกาหาคนงานดำหน้าไปแต่เงินหาก็แล้วเนี่ย
ตายแล้วเนาะสู
ตายแต่กูคันกูดะคันพ้น
บ่
จ้าพี่น้องจ้า
ตกมาอื่นกูกับบ่ได้ไป
อีพ่อใหญ่พายนั่นตายแล้ว เฒ่าเฒ่าก็ยังสิเฮ็ดนาอยู่ กูเมื่อยกูม้อยเดะ
คุยกับบ่มี
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เว้ามาแล้วกูเศร้า
ไปเซ็นเอา
อืม
อืม